เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับวันนี้เราอยู่กับ Maser นะครับใน จี ที เอ ไฟว์ กันเหมือนเดิมนะฮะก็วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทงาน CASTER Day FUN SEED สุดจี๊ดเมล็ดพันธุ์สนุกนะครับวันที่ ยี่สิบห้า มิยอนี้นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาที่ Union Mall ชั้น หก นะครับผมก็จะพบกับ caster ในสังกัด Online Station ทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่นะที่มาร่วมสนุกกันกว่า ยี่สิบ ชีวิตกันเลยทีเดียวนะถือว่ามากันค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็มาพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆได้นะครับผมผมก็อยากเจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนเหมือนเหมือนกันนะเพราะว่าผมก็เพิ่งจะไปงานนี้เป็นงานแรกของผมเหมือนกันนะฮะก็มาเจอกันได้นะครับผมเจอก็ทักทายนะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ <laughs> แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะกับกิจกรรมมากมายที่ขนมาให้ร่วมสนุกกันนะฮะแล้วก็มีของแจกอีกเต็มไปหมดเลยนะครับผมมีทั้งกิจกรรมตักไข่ได้การ์ดนะครับผมนะตักไข่นะไม่ใช่จับไข่นะตักไข่ได้การ์ดนะครับผมมีการ์ดให้สะสมถึง สิบสอง แบบนะครับผมเพียง สามสิบ บาทเท่านั้นนะราคาไม่แพงเลยนะครับผมแล้วก็กิจกรรม Lucky Draw นะครับผมเพียงสะสมตาสแตมครบ เจ็ด ดวงนะครับแลกรับของรางวัลมากมายฮะพร้อมลุ้นรับรางวัลใหญ่นะเกม Overwatch นะครับผมแหมซึ่งตอนนี้ต้องบอกไว้เลยว่าเกมนี้เนี่ยนะค่อนข้างฮอตนะถ้าใครได้มาเล่นนี่ต้องบอกไว้เลยว่าเท่สุดๆนะฮะเกมนี้แต่ว่าคอมจะเล่นได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ส่วนสินค้าของ Caster นะครับก็ของผมนะครับก็จะมี wristband ที่เพิ่มเข้ามานะครับผมนอกจากเสื้ออันเก่าใช่ไหมของเราก็จะมี wristband เพิ่มเข้ามาอันใหม่ด้วยนะครับผมก็ราคาก็ตามรูปที่เห็นเลยแล้วกันเนาะก็ถ้าเกิดใครอยากติดตามรายละเอียดก็สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์หรือว่า Facebook Online Station นั่นเองนะครับผมแล้วไปเจอกันในงานนะครับผมส่วนผม Maser วันนี้บ๊ายบายจ้ายาฮู